G-View ASRock King ไอ ที Network Magnus เจ ไอ บี Online
สวัสดีครับพบกับตั้มที่ OverclockZoneTV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ UPS จากทางค่าย System นะครับ ชื่อรุ่นของตัวนี้ก็จะเป็น Sine ทู เค นะครับ หรือว่า สองพัน วี เอ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อ Outlet ด้านหลังนะครับสำหรับ Power Outlet เนี่ยก็จะมีทั้งหมด หก ช่องด้วยกันสำหรับแบตเตอรี่ Backup นะครับ แล้วก็อีก สอง ช่องไม่มีแบตเตอรี่ Backup นะฮะ มาพร้อมกับพอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า สำหรับกันไฟกระชากนะครับสำหรับพวกสายแลนอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ ประสิทธิภาพการใช้งานของตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูเลยดีกว่า อุปกรณ์ในกล่องที่มีมาให้นะครับ ก็จะมีคู่มือภาษาไทยแบบฉบับย่อนะครับ แล้วก็จะมีภาษาอังกฤษถ้าต้องการแบบละเอียดขึ้น สาย ยู เอส บี นะครับสำหรับเชื่อมต่อ พี ซี แล้วก็ ซี ดี Bundle นะครับ ก็มีทั้ง manual แล้วก็ซอฟต์แวร์อยู่ข้างในนี้ แล้วก็จะเป็นตัวอุปกรณ์เลย ด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นสีขาวด้านทั้งหมดเลยนะฮะ หน้าจอนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นไฟสีขาวนะครับ ก็เรียกว่าสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง โลโก้ Sine แล้วก็ปุ่ม power ด้านล่างเขียน System นะครับ ตัวหน้าจอนะครับก็จะบอกสถานะของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็สถานะของโหลด แบตเตอรี่โหมดนะครับ ก็จะมีว่าแบตใกล้หมดหรือเปล่า สถานะอีกอย่างนะครับ ก็จะมีตัว stabilizer แล้วก็ระบบมีปัญหา หรือว่าตัวไฟของ overload นะครับ ด้านนี้ก็จะบอกไฟสถานะของ input นะครับ ว่า voltage เท่าไหร่ output voltage เท่าไหร่ ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ทางซ้ายและขวาจะเหมือนกันนะครับ ก็เจาะรูระบายอากาศไว้เยอะมากนะครับ ทั้งตรงนี้แล้วก็ทั้งตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เรื่องว่าเรื่องระบายอากาศเนี่ยสบายๆแน่นอน ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยตรงนี้จะมีด้านบนเลยก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ บางรุ่นก็จะมีตัว อาร์ เอส สองสามสอง ด้วยสำหรับช่องนี้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มี ไฟไม่ backup นะครับ ตัวนี้เอาไว้ต่อพวกปรินเตอร์หรืออะไรก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการ อีกข้างหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็น อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ ก็สำหรับสายแลน ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นพัดลม ด้านล่างนะครับ รูสำหรับแบตเตอรี่ backup ก็จะมีทั้งหมด หก รูด้วยกัน อุปกรณ์ใช้ทดสอบนะครับ ทางฝั่งซ้ายมือตรงนี้สีฟ้าตัวนี้จะเป็นตัว Volt Regulator นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็จะทดสอบก่อนเลยนะครับว่าผมจะลองปรับไฟลงและขึ้นดูนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยจะเริ่มตัด Stabilizer แล้วก็ตัดไปเข้าแบตเตอรี่ตั้งแต่โวลต์เทจเท่าไหร่ครับ ตอนนี้นะครับอย่างที่เห็นว่าผมปรับแรงดันไฟเข้ามาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆลดลงไปนะฮะ สองร้อยสิบ ร้อยเก้าสิบเจ็ด อ่า ร้อยเก้าสิบเจ็ด ตรงนี้นะครับ Stabilizer เริ่มทำงานแล้วอย่างที่เห็นนะฮะ ก็จะ boost voltage ขึ้นมานะครับ Output ก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบแปด ลองลงไปเรื่อยๆดูฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบห้า Output จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าๆนะฮะ อ่า หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ตอนนี้จะตัดมาเป็น on battery เรียบร้อยแล้ว ก็ output นะครับจะอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด ลองไปเป็น over กันบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมจะดันขึ้นมา สองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ตัดเข้ามาเป็น Stabilizer นะฮะ ตอนนี้นะครับเราจะมาทดสอบโหลดดูนะครับ อย่างที่เห็นตอนนี้นะครับ Input ตอนนี้เราเป็นศูนย์แล้วนะครับ ตอนนี้เป็น on battery เต็มตัวนะครับ โหลดที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ศูนย์จุดสอง ก็ถือว่าไม่มีโหลดนะครับ ตอนนี้ผมเสียบเข้า System พร้อมในการโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมจะเริ่มจาก หนึ่งร้อย วัตต์ก่อน อย่างนี้เห็นนะครับ โหลดขึ้นมา เก้าสิบห้า แล้วนะครับ ก็ถือว่า หนึ่งร้อย ต่อไปนะครับจะเป็น สองร้อย สองร้อย วัตต์นะครับ ยังทำงานได้ดีอยู่นะครับ เพิ่มอีก สองร้อย นะครับ เป็น สี่ร้อย สี่ร้อย วัตต์นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่า load level นะครับ ขึ้นมาเป็น สอง ขีดแล้ว จะเพิ่มเป็น หกร้อย ดูนะครับ หกร้อย วัตต์นะครับ ก็อยู่ได้สบายๆนะครับ ตรงนี้สำหรับ system ที่ หกร้อย วัตต์ก็ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าผม test ตรงนี้ที่ หกร้อย วัตต์ก็ยังสามารถอยู่ได้ปกติดีนะฮะ สำหรับตัวซอฟต์แวร์ของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการใช้งานผ่านเบราว์เซอร์นะครับ อย่างที่เห็นว่าเรามาดูบริหารจัดการผ่านเบราว์เซอร์ทั้งหมดเลย ตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าจอแรกที่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นสถานะของตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้จะเป็น power flow หรือว่าเราจะดูแบบเป็นไดอะแกรมก็ได้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นขึ้นมาเป็นกราฟ ในส่วนของ history ตัวนี้นะครับ เขาก็จะบอกนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีข้อผิดพลาดอะไรบ้าง อีเวนต์พวกนี้จะบอกหมดเลย จะนับเขาไว้หมดเลยนะฮะ ก็ตรงนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถมาดูย้อนหลังได้นะครับ ว่าวันนี้ไฟตกไปกี่รอบ หรือว่า overload กี่รอบนะฮะ ก็ตรงนี้ฟังก์ชันมากมายนะฮะ โอเค มาดูในส่วนอื่นกันต่อนะครับ ตัวนี้ในหัวข้อ View Power Configuration นะครับ อันแรกตัวนี้จะเป็น Change Password นะครับ ระบบการส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ แต่ตัวนี้ไม่สามารถต่อ COM port ได้ ถ้าเรามีต่อก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ได้เช่นกัน อีเมล Event Action นะครับ ก็จะบอกหมดนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การสั่ง Wake on LAN นะครับ ในหัวข้อ log นะฮะ แล้วก็ทั่วๆไปนะครับตรงนี้ หัวข้อถัดไปนะครับ UPS Setting ตรงนี้ก็จะมี Local Shutdown นะครับ สามารถตั้งได้เลยนะครับ สามารถ add ไอ พี ได้นะครับ Remote Shutdown ก็ได้เช่นกัน ตัวนี้นะครับ วันที่ซื้อมา warranty เท่าไหร่เท่าไหร่ หัวข้อถัดไป Control Real Time Control นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีตัว Alarm นะครับ สามารถเปิดปิดเสียงได้นะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่ Self Test นะครับ สามารถกด Start Test ของตัวแบตเตอรี่ได้ Schedule นะครับ ตรงนี้สามารถเปิดปิดได้นะครับ ช่วงเวลาไหน เช่นช่วงเวลาไหนเราไม่ใช้ก็สามารถปิดเครื่องไป Schedule สำหรับการทำแบตเตอรี่ test นะฮะ หัวข้อถัดไปนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นหัวข้อเดิมแล้วนะครับ จะเป็นหน้าแรกที่เราเล่นกันดูเมื่อกี้ การตั้ง unit ของอุณหภูมินะครับ ก็มีทั้งเซลเซียสแล้วก็ฟาเรนไฮต์นะครับ เวลาเราจะเลือกแบบไหนก็ได้ตามนี้ ภาษาจะมีให้เลือกตามนี้นะฮะ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับฟังก์ชันพวกนี้นะครับ ก็จะไม่มีอะไรมาก ตัวนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการบริหารจัดการผ่านข้างนอกมานะครับ เราก็สามารถพิมพ์ ไอ พี ของเครื่องที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับ ตามด้วยพอร์ตแล้วก็เข้ามา config ได้เลย ตรงนี้ก็ไม่จำเป็นว่าเครื่องที่เสียบอยู่ต้องเป็นเครื่อง manage หรือว่าจัดการเท่านั้นนะครับ เราสามารถ manage เอ้ย manage จากเครื่องข้างนอกได้นะครับ ขอให้อยู่ในวงแลนเดียวกัน หรือว่าถ้าอยู่นอกวงแลนนะครับ เราก็สามารถ forward port เข้ามา manage จัดการได้เช่นกันครับ System Sine ทู เค ตัวนี้นะครับ ผลทดสอบก็ประสิทธิภาพอย่างที่เห็นเลยนะครับ รองรับ Under Voltage นะครับ สองร้อย กว่ากว่าโวลต์นะครับ ก็จะตัดเข้าสู่โหมดของ Stabilizer แล้วนะครับ พอตกมาเหลือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ backup ทันทีนะครับ Under Voltage นะไอ้ Over Voltage เนี่ยก็ขึ้นไปถึงประมาณ สองร้อยสี่สิบ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็จะมีการรักษาแรงดันคงที่ตัวนี้ทำได้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่จะซื้อไปนะครับ เหมาะกับใครนะครับ ก็ตัวนี้ผมพูดได้เลยว่าสามารถรองรับโหลดได้เยอะขนาดนี้สำหรับ system ใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะคุณจะใช้พวกการ์ดจอ หนึ่งพันแปดสิบ Ti สองใบอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เหลือเฟือนะครับสำหรับตัวนี้ เพราะอย่างที่ผม test โหลดให้ดูนะครับ ตัวโหลดของผมเนี่ยมันทำได้แค่ หกร้อย เท่านั้นนะครับ แต่ว่า หกร้อย เนี่ยก็การ์ดจอ สองใบสบายๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าใบหนึ่งก็อยู่ประมาณ สามร้อย กว่า การใช้งานอื่นๆนะครับ ก็ตรงนี้ผมก็ต้องบอกว่า power outlet นะครับที่มีมาให้เหลือเฟือนะครับ หก ช่องสบายๆนะครับ แล้วก็จะมีพอร์ต อาร์ เจ สิบห้า สำหรับป้องกันไฟกระชากของสายแลนได้อีกด้วยนะครับ ในกรณีฟ้าผ่าหรืออะไรตัวนี้ก็สามารถป้องกันได้อย่างดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวหน้าจอของไฟ แอล อี ดี นะฮะ ด้านหน้านะครับ จะเป็นไฟสีขาวนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวผมชอบนะฮะ คือผมไม่ค่อยชอบไฟสีฟ้าเท่าไหร่ มันดูแล้วมันแบบแสบตาแยงตาดูลำบาก เพราะว่าตัวแสดงสถานะของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ สีฟ้า ถ้าเป็นภาพสีฟ้าเนี่ยมันก็จะกลืนๆยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าตัวนี้เป็นสีขาวกับตัวหนังสือสีดำมันชัดเจนดีมากนะฮะ ในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ ตัวนี้ก็ทำได้ดีนะครับ เพราะว่าที่ผมบอกว่าดีก็คือว่าเราสามารถ manage จัดการได้นะครับ ภายในวงแลนของเรา ไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องที่เสียบ ยู เอส บี ต่อเข้ากับหลัง UPS เท่านั้นนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถตั้ง forward port หรือตั้งปิด firewall นะครับ ให้เครื่องอื่นสามารถเข้ามา manage จัดการได้ เท่านั้นเองนะครับ เราก็สามารถเข้ามา manage จัดการตัว UPS นี้ได้ทุกที่แล้วนะฮะ ตัวซอฟต์แวร์เองก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ก็มีฟังก์ชันอะไรให้ครบนะครับ แล้วก็ดูสถานะของตัวเครื่องได้ครบครัน ในส่วนการทำงานของตัวนี้นะครับ ในกรณีที่มีแบตเตอรี่โหลดนะครับ ก็เสียงถามว่าดังไหมต้องบอกกันว่าไม่ดังนะครับ บางตัวเนี่ยจะเสียงแบบวูดอะไรอย่างนี้เลยนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยถือว่าเสียงเงียบพอสมควรเลยนะครับ เรียกว่าแทบไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาสักเท่าไหร่นะครับ ก็มีแต่เสียงพัดลมเล็กน้อยนะครับ ที่มีน้อยออกน้อยออกมานิดนึง โอเคครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณทางบริษัท ซี เค ที Distribution มากๆนะครับ ที่ส่ง product ดีๆนี้มาให้ผมได้รีวิวกัน วันนี้ผมและทีมงาน OverclockZone ที วี ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระไอที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ